สำหรับตัวของคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาพูดถึง ตัว รายงานค่าขนส่งนะครับ แล้วก็รายงานค่าบริการค่าธรรมเนียมของ Shopee นะครับ ว่า เวลาเราจะเอามาดูตัวของรายละเอียดแล้วหรือลงมาลงบันทึกบัญชี หรือสำหรับ ร้านค้าที่เป็นตัวของนิติบุคคลนะครับ จะมาดูเรื่องของการหักรายจ่ายจะทำยังไงได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามที่ตัวของ คลิปนี้ได้เลยนะครับ อย่างแรกที่เราต้องรู้นะครับว่าตัว ค่าขนส่งก็ถือเป็นรายได้ของร้านค้านะครับ และอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นรายจ่ายของร้านค้าด้วย ดังนั้น ในส่วนนี้เราก็ต้องให้ความสำคัญมากๆนะครับว่า ในแพลตฟอร์มมันมีการคิดค่าขนส่งเกินไหมนะครับ ถูกต้องหรือเปล่านะครับ กรณีถ้าเกิดเราเป็นตัวของนิติบุคคล ผมจะแนะนำอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะไปสมัครแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือ ตัวของ Lazada หรือตัวของ TikTok นะครับ จะแนะนำให้แต่งตั้งตัวของแพลตฟอร์ม เป็นตัวแทนในการหักหน้าที่จ่ายนะครับ ซึ่งปัจจุบันมันมีแค่เพียง TikTok นะครับ ที่ เพิ่งมาเปิดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เหมือน ว่าสำหรับตัวร้านค้าที่เป็นตัวนิติบุคคลนะครับ TikTok เขาจะเป็นตัวแทนให้กับตัวร้านค้าที่เป็นนิติบุคคลในการหักจ่ายให้อัตโนมัตินะครับ ในส่วนตัวของ Shopee และตัวของ Lazada ยังต้อง ไปสมัครอยู่นะครับเดี๋ยวเรื่องของการรับสมัครเราสามารถไปหาข้อมูลได้หรือไปติดตามในตัวของคอร์สเรียนออนไลน์ได้นะครับ ในส่วนนี้ผมก็จะมาพูดถึงตัวรายงานนะครับ ตัวรายงานนี้เราไปดึงในตัวไฟล์ที่ อยู่ในตัวของ Seller นะครับ Center ดึงในส่วนตัวพวกค่าขนส่ง และค่าบริการค่าธรรมเนียมออกมานะครับ ผมแยกเป็นสองชีตก่อนนะครับ ในชีตนี้นะครับ จะเห็นนะว่ามันจะมี วันที่ทำการนะครับ วันที่ใบเสร็จนะครับ ดังนั้น ตรงนี้สำคัญนะครับ วันเลขที่ใบเสร็จนะครับ แล้วก็ตัว ตัวของ Shopee Express นะครับ มันก็ดึงเป็นแบบเป็นเป็นรายเดือนนะครับ เดือนต่อเดือน นะครับ ก็จะเห็นนะว่ามันมีตัว ของ ตัวใบเสร็จนะครับ เราก็จะอ้างอิงตามใบเสร็จนะครับ เราจะไม่ได้แยกเป็นแต่ละคำสั่งซื้อนะครับ เราจะแยกเป็นใบเสร็จ ส่วนเราจะไปรีเช็คยังไง เราก็ไปดูในแต่ละรอบนะครับ ว่ามันมี การหักค่าใช้จ่ายถูกต้องหรือเปล่านะครับ สำหรับตัวนิติบุคคลค่าขนส่งนะครับ ก็จะมีการหักค่าใช้จ่ายอย่างน้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับร้อยละหนึ่งนะครับ เราก็ คำนวณนะครับ ให้มันอัตโนมัตินะครับ เพื่อเวลาเราไปยื่นภาษีจะได้ถูกต้องนะครับ เรื่องของการหักหน้าที่จ่ายต่างๆ จะได้ถูกต้อง แล้วก็ เวลาเราจะไปลงบันทึกบัญชีตัว ค่าค่าขนส่งก็จะได้ถูกต้องด้วยนะครับ เรามาดูอีกชีตหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวของชีตตัวค่าบริการและค่าธรรมเนียม Shopee นะครับ ค่าบริการและค่าธรรมเนียม Shopee เราก็ไปดึงในจากตัวของ Seller Center เหมือนกันนะครับว่า ตัวของค่าธรรมเนียมค่าบริการ Shopee จะมี แวต นะครับ ดังนั้นตัวนี้ต้องถอด แวต นะครับ ส่วนค่าขนส่งจะไม่มี แวต นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องไปดูในตัวของใบกำกับภาษีนะครับ ดูตัวของวันที่นะครับ วันที่เลขที่เอกสาร เลขที่ใบเสร็จ เลขที่ใบกำกับภาษี ค่าบริการก่อน แวต ภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ แล้วก็รวมทั้งสิ้น นะครับ ดังนั้นตัวนี้มันมันมีแวตซื้อนะครับ ถ้าเกิดเราเป็นธุรกิจที่จดแวต เราสามารถเอาไปตัวเคลมตัวของภาษีซื้อได้ด้วยนะครับ กรณีถ้าเกิดเราไม่ได้จดแวตก็เอามาเป็นค่าใช้จ่ายของเราได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวของใบกำกับภาษี ต้องออกชื่อที่อยู่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีให้ถูกต้องตาม ข้อมูลของร้านค้านะครับ ถ้าเกิดเป็นบุคคลก็ตาม ชื่อที่อยู่เลขประจำตัวของบุคคลธรรมดานั้นๆนะครับ ถ้าเกิดเป็นนิติบุคคลก็เป็นชื่อ ที่อยู่เลขประจำตัวของนิติบุคคลนั้นๆนะครับ ตัวของค่าบริการและค่าธรรมเนียมจะใช้หักค่าใช้จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีตัว อันนี้เราก็ต้องเช็คให้ดีนะครับ ว่ามันมี อะไรที่แทรกมาด้วย ตัวนี้จะมีพวก ค่าแอดโฆษณาเข้ามาด้วยนะครับ ก็ต้องรีเช็คให้ดีนะครับ ตัวของค่าแอดค่าโฆษณา มันมีตัวเรื่องของการหักค่าใช้จ่าย หรือไม่นะครับ เราก็ต้องไปเช็คตัวใบกำกับภาษีด้วยนะครับสำหรับตัวนิติบุคคลนะครับ ในส่วนเรื่องของการหักหน้าที่จ่ายนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปคำนวณแล้วออกตัวของ ห้าสิบ ทวิ กรณีถ้าเกิดเราไม่ได้แต่งตั้งตัวแพลตฟอร์มนั้นในการทำหน้าที่เป็นตัวแทนในการหักค่าใช้จ่าย แต่ถ้าเกิดเราแต่งตั้งแพลตฟอร์มนั้นเป็นตัวแทนในการหักจ่ายแล้ว เราก็ ข้าม step เรื่องของ ห้าสิบ ทวิ เรื่องของการยื่นภงดห้าสามไปนะครับ แต่อันนี้ต้อง recheck นะครับสำหรับร้านที่เพิ่งจดเป็นนิติบุคคลใหม่ตัวนี้ต้อง recheck ให้ดีนะครับ เพราะว่าบางครั้งในช่วงเดือนแรกที่เรายื่นใบสมัคร มันอาจจะยังเรายังมีหน้าที่ต้องทำ ห้าสิบ ทวิ แล้วก็ยื่นหักในจ่ายอยู่นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปพบกันในตัวของคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ สวัสดีครับ